เวลาที่เราจะถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อจะเอาไปลงโลกออนไลน์เนี่ยไม่ว่าเราจะลงแพลตฟอร์มไหนก็ตามจะ Facebook TikTok YouTube หรือว่า Instagram ส่วนใหญ่โดยเฉพาะมือใหม่นะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยเรามักจะโฟกัสไปที่ สิ่งที่เราอยากจะถ่ายหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเล่าใครที่ถ่ายไปด้วยพูดไปด้วย เราก็จะโฟกัสแต่สิ่งที่เราพูดถูกไหมครับโอเคอ่ะเราอาจจะถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายไปแล้วก็พูดไปนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อควรระวังอยู่เวลาที่เราถ่ายทำคลิปวิดีโอซึ่งถ้าเผื่อว่าเราพลาดไปเนี่ยบางทีเราเอาไปลงแพลตฟอร์มไหนก็ตามไปลงปุ๊บเนี่ยอาจจะโดนแจ้งเตือนกลับมานะครับว่าให้เราลบคลิปเพราะว่าอาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ก็ดีหรือว่าติดเรื่องเอ่อกฎหมายพรบคุ้มครองส่วนบุคคลอะไรก็ตามรวมถึงกฎการสร้างรายได้ของแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะถ้าเผื่อว่าเราเหนื่อยทำคลิปมากว่าจะทำคลิปเสร็จแต่ว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ยมันกลับติดเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ทางแต่ละแพลตฟอร์มแจ้งมาเนี่ยอาจจะบอกว่าคลิปคุณไม่มีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้นะอันนี้สำคัญเลยวันนี้ผมมีเจ็ดข้อควรระวังในการถ่ายคลิปเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อควรระวังข้อแรกเลยนะครับก็คือพยายามอย่าถ่ายติดเด็ก โดยเฉพาะคนที่ทำช่อง Youtube อันนี้ฟังไว้นะครับ Youtube เนี่ยเขามีกฎเกี่ยวกับช่องเด็กเนี่ยมาประมาณสักปีสองปีละ คือเขาจะแบ่งประเภทไว้เป็นช่องที่กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ใหญ่ดูกับกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กดูกลุ่มเป้าหมายเด็กดูก็คือคุณอาจจะออกมาทำช่องให้ลูกอ่าให้ลูกแบบเป็นตัวละครหลักที่เอาไว้แสดงในช่องอันนั้นก็คือกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กดูอยู่แล้วหรือว่าผู้ใหญ่แต่ว่ามาทำรีวิวของเล่นรีวิวขนมคือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือเด็กดูนั่นเองนะอันนี้ Youtube จะแบ่งประเภทไว้ชัดเจนนะครับมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องรายได้เพราะว่าคนที่ทำช่องเด็กเนี่ยรายได้ค่าโฆษณาที่เราได้รับเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากับช่องปกติที่ผู้ใหญ่ดูแต่ก็จะมีหลายคนกังวลนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยเวลาที่เราถ่ายวิดีโออยู่แล้วบังเอิญเด็กแบบติดเด็กเข้ามาหรือลูกเรามาทักเราพอดีอะไรแบบนี้แล้วไปอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วลงช่อง Youtube เรียบร้อยจะเป็นอะไรไหมคำตอบก็คือไม่เป็นอะไรนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่า เอ่อมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาที่เราถ่ายเนี่ยแล้วบังเอิญอาจจะมีเด็กเดินผ่านหรือว่าลูกเราเข้ามากวนแบบนี้ใช่ไหมฮะคือเอาง่ายๆอ่ะจุดประสงค์ของคลิปนั้นที่คุณทำอ่ะ ทำเพื่อให้ใครดูเท่านั้นเองแล้วก็เด็กที่เข้ามาแทรกหรือลูกคุณเนี่ยก็คือแค่เข้ามาแทรกนิดหน่อยไม่ได้เป็นตัวละครหลักอันนี้ Youtube เขาก็อนุโลมนะครับไม่ได้ถึงกับมีเด็กปุ๊บเนี่ยถือเป็นช่องถือเป็นคลิปเด็กทันทีเลยอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับข้อแรกก็คือพยายามอย่าถ่ายติดเด็กตอนนี้กฎเนี่ยมีเฉพาะในแพลตฟอร์ม Youtube นะครับแต่ก็ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยอาจกฎนี้อาจจะมีขึ้นในแพลตฟอร์มอื่นก็เป็นได้นะครับดังนั้นก็ก็ระวังไว้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงในการถ่ายติดเด็กนะครับ ข้อควรระวังข้อที่สองนะครับ พยายามอย่าถ่ายติดหน้าคนแบบเต็มๆ อันนี้คือกฎใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของกฎหมายประเทศไทยนะ คือ พี ดี พี เอ หรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆเลย จริงๆอ่ะพรบนี้ไม่ได้เอามาเพื่อที่จะเอ่อเป็นกฎหมายเพื่อเล่นงานคนตัวเล็กๆอย่างพวกเราหรอก แรกๆเนี่ยเขาออกมาคุมพวกองค์กรใหญ่ๆต่างหากล่ะที่มี Big Data ที่มีความเสี่ยงในการที่จะโดนขโมยข้อมูลไปได้ จริงๆแล้วพวกเราก็ทำคลิปไปเหมือนเดิม เห็นหน้าคนเหมือนเดิมอ่ะ จริงๆช่วงเนี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าในต่างประเทศอ่ะเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศด้วย ยกตัวอย่างประเทศฟินแลนด์หรือว่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะซีเรียสมากเลย เวลาที่ไปทำคนไปทำช่อง Youtube แล้วก็ไปถ่ายติดคนอื่นเนี่ย จะสังเกตว่า youtuber ที่เขาอยู่ในสองประเทศเนี้ย เวลาเขาทำคลิปแล้วติดหน้าคนอื่น เขาพยายามที่จะเบลอหน้าอยู่ตลอดเลย ไม่ให้ติดเข้ามา เพราะว่าเขาค่อนข้างซีเรียส แต่สำหรับประเทศไทยณตอนนี้ยังไม่ซีเรียสก็จริงนะครับ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันออกมาแล้ว คือถ้าเผื่อเราทำคลิปแล้วเห็นหน้าคนเต็มๆ เพื่อความสบายใจอ่าเราเบลอไว้ก่อนดีที่สุดจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อใครถ่ายคลิปอยู่แล้วติดหน้าคนเอาเน้นว่าเต็มๆนะ เน้นแบบเห็นหน้าชัดๆ แต่ถ้าเผื่ออยู่ไกลหน่อยอย่างเงี้ยแล้วมันเบลอยากอะไรอันนั้นก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสขนาดนั้น เอาที่เห็นชัดจริงๆนะฮะ อันนั้นค่อยเบลอ อันนี้คือข้อควรระวังข้อที่สองนะครับ ก็คือพยายามอย่าถ่ายติดหน้าคนเต็มๆ ข้อสาม ถ่ายติดสถานที่ที่ไม่ควรถ่าย อย่างเช่นในห้าง อ่า หรือว่าสนามบิน สถานที่ราชการ หรือถ่ายติดบริเวณภายในรั้วบ้านคนอย่างเงี้ย ข้อสามอ่ะเราก็ต้องใช้ common sense ของเราดูด้วยนะครับ ว่าเราไปถ่ายได้ไหมสถานที่นั้น เราต้องขออนุญาตก่อนหรือเปล่า ถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะชอบพลาดนะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะถ่ายจะเล่าเรื่องเนี่ย ให้เราเดินสำรวจก่อน ให้เราวางแผนล่วงหน้านิดนึงว่าเรากำลังจะเดินไปตรงไหนไปจุดไหนนะก่อนที่เราจะถ่าย เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราถ่ายเราพูดไปเนี่ยมือใหม่จะโฟกัสที่เรื่องการพูด สำหรับมืออาชีพเนี่ยเขาเขาจะแยกจิตออกนะครับ เวลาเวลาที่ถ่ายตามพูดกับมองไปรอบด้านว่าอะไรควรไม่ควร แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยยังแยกยังแยกไม่ค่อยออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่านั่นแหละวางแผนก่อนก่อนถ่ายอ่าแล้วเสร็จพอเราจะถ่ายปุ๊บในหัวเรามีแผนแล้ว ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะถ่ายทำไปพูดไป แล้วก็เดินถ่ายไปตามแผนที่เราวางไว้ได้นะครับ ข้อควรระวังข้อที่สี่ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่าถ่ายติดพระบรมฉายาลักษณ์เด็ดขาดนะถ้าเผื่อว่าเผลอไผไป ขั้นตอนการตัดต่อคุณต้องเบลอให้ไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีผิดพลาดกันได้ แต่ขั้นตอนตัดต่อคุณต้องอย่าพลาด ผมก็เคยนะครับ เคยเผลอแบบด้านหลังอ่ะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ อ่า ดังนั้นขั้นตอนการตัดต่อผมก็ต้องเบลอ ให้ไม่เห็นเด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อยากให้ทุกคนสติ๊กแล้วก็ใส่ใจเรื่องนี้มากๆด้วยนะครับ ข้อที่ห้า พยายามอย่าถ่ายติดโลโก้แบรนด์สินค้าต่างๆ เวลาที่เราไปถ่ายทำแต่ละสถานที่ เวลาที่เราถ่ายอยู่เนี่ย ด้านหลังอาจจะเป็นโลโก้สินค้า โดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ พยายามอย่าถ่ายติด หรือถ้าเผลอถ่ายติดก็เหมือนกัน เหมือนกับข้อสี่ ก็คือเราก็ต้องเบลอ เพราะว่ากับแบรนด์สินค้าเหล่านั้นนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ที่ค่อนข้างอยู่ในระดับท็อปอะไรพวกนั้นน่ะ เขาค่อนข้างซีเรียส เวลาที่มีคนไปถ่ายแล้วติด ติดโลโก้แบรนด์เขา ซึ่งถ้าเผื่อช่องของเราเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นกลุ่มเป้าหมายที่สามารถที่จะอุดหนุนสินค้าเขา หรือว่ามีประโยชน์ต่อแบรนด์เขา อันนั้นคงไม่มีปัญหา เหมือนกับเราโฆษณาให้เขา แต่ถ้ากลุ่มเป้าหมายเราไม่ใช่ เขาจะมองว่าเป็นการแบบ ลด อ่า ลด ลดแบรนด์เขาอะ ลดค่าแบรนด์เขาอะ เขาจะมองอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อเป็น อ่า แบรนด์ทั่วไปที่ยังไม่ใช่แบรนด์ใหญ่เนี่ย จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าแบรนด์ใหญ่ๆแล้ว อันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเผื่อเผลอไผลถ่ายติดไป ก็เบลอให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้อย่าลืม ข้อที่หกนะครับ อันนี้พลาดกันบ่อยมาก ก็คือไปถ่ายติดตรงที่มีเสียงเพลง ก็คือเวลาสมมติไปถ่ายทำที่เที่ยวนะครับ ผมเคยเจอเคสหนึ่งมาปรึกษาผมนะครับ ว่าโดนลิขสิทธิ์ แต่ไม่รู้ว่าโดนเพราะอะไร ทั้งๆที่เวลาที่ YouTube เขาแจ้งมาว่า เวลาเราโดนลิขสิทธิ์เนี่ย เขาจะบอกเลยว่านาทีเท่าไหร่ถึงนาทีเท่าไหร่ แต่ว่าเขาไปดูปุ๊บเนี่ย เขาดูไม่ออกว่าเขา เขาติดเรื่องอะไรนะครับ พอผมไปดูปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ช่วงที่ติดเนี่ยนะ เป็น เป็น มันเป็นช่วงที่อยู่ร้านไอติม อ่า แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ขอเจ้าของร้านถ่ายแล้วนะ ทำไมถึงยังติดอยู่เนี่ย จริงๆไม่ได้อยู่ที่ร้านไอติมครับ แต่มันอยู่ที่เสียงเพลงที่ร้านไอติมเขาเปิดต่างหากแหละ คือมันเป็นเพลงคอเบาๆเท่านั้นเอง แต่มันก็พอฟังรู้อะว่าเป็นเพลงอะไรนะ ยิ่งระบบ เอ ไอ ที่เขาตรวจสอบเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเพลงอะไร มันติดเรื่องนี้ครับ ซึ่งตอนเขาฟังเนี่ย เขาก็ไม่ได้ใส่หูฟังหรืออะไรแบบนี้ เขาก็เปิดไป เอ้ย มันติดตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลย แต่พอผมฟังปุ๊บเนี่ย ผมเปิดใส่หูฟัง ผมรู้เลยว่า อ๋อ มันมีเสียงเพลงคอเบาๆเอง เข้ามาใน ในตัวคลิป ก็เลยทำให้ติดลิขสิทธิ์ ทำให้คลิปนั้นเนี่ยเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ อันนี้ระวังนะครับ โดยเฉพาะการไปถ่ายในคอนเสิร์ตเนี่ยยิ่งชัดเจนเลยนะครับ แม้ว่าเราจะบอกว่าเราไปถ่ายในคอนเสิร์ต เราถ่ายเอง เราลงเองนี่ใช่ป่ะ เราเห็นศิลปิน ศิลปินนั้นก็เป็นเจ้าของเพลง ก็ติดอยู่ดีนะครับ ตราบใดที่มันมีเสียงเพลงเข้ามา แล้วก็ถึงแม้จะเป็นศิลปินคนนั้นเป็นเจ้าของเพลงด้วย ก็ติดนะฮะ ยังไงเรื่องนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับ ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะครับ อย่าถ่ายติด หน่วยงานความมั่นคงหรือสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับความมั่นคงเด็ดขาดอ่าอย่างเช่นสถานที่ราชการหรือว่าทหารอ่าหรือว่าตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่ หรือถ่ายติดยาเสพติดอะไรแบบเนี้ยโจรผู้ร้ายอันนั้นแหละก็คือชัดเจนนะครับคืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับกับความมั่นคงอ่ะ อันนั้นเราพยายามอย่าถ่ายติดเด็ดขาดนะฮะพยายามหลีกเลี่ยงถ้าเผื่อว่าเผลอไผเหมือนเดิม ก็เบลอให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเจ็ดข้อควรระวังเวลาที่เราจะถ่ายคลิปลงแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะโดยเฉพาะ Youtube นะครับอันนี้กฎของ Youtube เนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าห้ามทำแต่ว่าแพลตฟอร์มอื่นนะฮะแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีกฎบางอย่างออกมาอย่างเช่นกฎเรื่องเด็กก็ดีพยายามหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะเพื่อความสบายใจในอนาคตนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งแพลตฟอร์มเหล่านั้นเขาออกกฎมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไล่ย้อนหลังหรือเปล่าหรือจะเริ่มตั้งแต่คลิปต่อไปณตอนนั้นที่ออกกฎมาเราไม่รู้แต่เพื่อความสบายใจก็เบลอไว้ก่อนหรือว่ากันพลาดไว้ก่อนดีที่สุดนะครับก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากกด Subscribe ช่อง YouTube Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ Beeyond Channel ฝากติดตามกันด้วยผมจะมีคลิปดีๆมีประโยชน์มาฝากกันให้แล้วก็จะมีคำคมแคปชั่นที่ให้กำลังใจต่างๆนะครับไว้ให้พวกเรามีกำลังใจแล้วก็แชร์กันนะฮะโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ